สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ สิบสอง เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากพระอาจารย์วัดป่าค่ะมื้อนี้มาติดตามลาวพัฒนานะคะ วันพุธที่ผ่านมาเนี่ยพระอาจารย์เล่าวงกลมให้ศูนย์แปดมันออกหนึ่งแปดแล้วก็มือวันจันทร์ มือวันจันทร์นะคะพระอาจารย์เล่าวงกลมให้หกแปดมันออกเจ็ดแปดพี่น้องครับได้เพิ่มแต้ม สองมือแล้วนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้แนวทางของพระอาจารย์ลาวพัฒนาค่ะสิเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์คะ
อ่า
<laughs> มาถามลาวพัฒนาค่ะพระอาจารย์วันนี้
เอาลาวพัฒนางวดนี้ สาม
มาสามบ่คะพระอาจารย์
งวดสาม
ค่ะ สามยังแน่ค่ะพระอาจารย์
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
แล้วก็สามสี่สามห้าสามหก สามเจ็ด
สามหนึ่ง สามสี่
อ่าสามห้า
สามห้า
สามหก
สามหกค่ะ
สามเจ็ด
สามเจ็ดค่ะ วันนี้พระอาจารย์เน้นตัวใดคะพระอาจารย์
เน้นสามสามห้า
สามห้า
เน้นสามห้า
เป็นสามห้า สี่ขึ้นแต้มบ่คะพระอาจารย์
ฮักมันมันมาอย่างสั่น
ค่ะพระอาจารย์
เออมันสิบ่
แต่ว่าพระอาจารย์นี่เน้นถึงตัวพอดีเลยเนาะค่ะพระอาจารย์เนาะ
เออ มันไปออกนั่นไปจังสั่นแต่
ค่ะ
สามห้าสามสี่ก็มีแล้วเด้อ
ค่ะ
สามหกก็มีรัดไว้หมดแล้วไหม
ค่ะ
สามห้า เน้นมักมักสามห้าแล้วมักสามห้า
ค่ะ พระอาจารย์เรามักสามหาด้วยค่ะพี่น้องวันนี้เราก็เน้นให้สามหานะคะ ตรงตรงกันจักสูตรนี่ค่ะพระอาจารย์
สูตรเดียวเฮ็ด
สูตรเดียว
สูตรเดียว
ค่ะ
สูตรมันบ่อีกสูตรหนึ่งมันบ่บ่มันบ่ตรงเลย บ่ตรงไปคนละอย่าง
โอ้ คนละอย่าง
อ่า
แต่ว่าสูตรนี้คือสูตรนี้ที่พระอาจารย์เอามือนี้คือสูตรนี้มันมันมาดูติค่ะพระอาจารย์
แม่นแม่นสูตรนี้ล่ะสูตรนี้ที่เคยนี่ล่ะมันมาดูไหม
อืม จ้าพระอาจารย์
มัน ไปจังซั่นมันเปลี่ยนสลับปั๊บปั๊บจังไดบ่นี่
ค่ะ
เพราะว่าสิว่าสิได้บ่ได้
ค่ะพระอาจารย์
เพราะว่าสามห้านะมักมักสามห้าแล้วว่ามีสามล่ะ
ค่ะพระอาจารย์ อืม
ถ้าอยากรูดก็รูดสาม
รูดสามนะคะพระอาจารย์
รูดสาม
รูดสามรูดสามเบิดหลักเลยบ่คะพระอาจารย์
ถ้าผู้มักก็ฮอดเอาฮอดรูดสามจากสามหรือมาฮอดสามเก้าแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวแค่นั้น
เอาแค่นี้เนาะค่ะพระอาจารย์
อ่า
อืมเอาแค่นี้ แต่ว่าพระอาจารย์เนี่ยเรานี่เน้นถือพอดีเนาะยายเนาะ
อืม
เน้นถืออันนั้นพอดีนะแต่อันมือวันจันทร์เนี่ยกะหกแปด
อืม
อืม แล้วก็มือมือวันพุธนั่นกะ ศูนย์แปดเนาะ
อืมมันถึกหลักนะ
เน้นถือกลางอยู่เด้
อืม
อ่ะ
ศูนย์แปดนี่ไปออกสิบแปดซะ
สิบแปด หกแปดก็ไปออกเจ็ดแปดเพิ่ม
อืมนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าศูนย์ศูนย์ว่านี่ปล่อยศูนย์ศูนย์ศูนย์อยู่หลักสิบมันไปออกหลักหน่วยเนาะ
ค่ะ
เข้าศูนย์ ออกเก้าศูนย์ว่ามือว่ามีสามอยู่แล้วสามอยู่ดอก
โอ้ ค่ะ
มีสามอยู่แล้ว มีสามอยู่ดอก
อืม มีอยู่เนาะค่ะพระอาจารย์
แต่ว่าตั้งหลักไว้หลักสิบอยู่แล้วเหรียญมาเหรียญมาทุกเทียทุกเทียแต่หลักสิบมัน บ่เคยบ่เคย
ค่ะ
ออกไปหลักหน่วยเทียไหม
จ้ะ
หลักสามมันก็สิแล้วได้ซ้ำนั่นเลข
อืม ค่ะพระอาจารย์ เอาพระอาจารย์คือว่ามีเก้าศูนย์นำค่ะอาวังหนึ่งอันอาทิตย์วังหนึ่ง
บ่อัน เมื่อวานนี่มันออกเก้าศูนย์ในวัน
แมนค่ะออก
อ่า
อ่า มันออกเก้าศูนย์หนึ่งแปดค่ะ
แม่นล่ะเก้าศูนย์หนึ่งแปด
ค่ะ
ว่า
สมมาออกอันนั้นเนาะมาออกมาศูนย์แปดแล้วโอ้ยรุ่นว่าซั่นค่ะ
ออกหนึ่งแปดเด้
ค่ะ
มาเบิ่งโอ้ยโอ้ยมันออกสิบแปดมาดีเลยว่าย่ายเราว่าสิบแปด
<laughs>
เจ้าก็ว่าสิบแปดนี่เนาะ
อืมค่ะ
เจ้าบอกว่าสิบแปด ถึงซื้อขึ้นซื้อลงว่าซั่น
ค่ะ
โอ้ออกไปรีเราสิบแปด
<laughs> เอาซื้อบ่ทัน ยายเราก็ซื้อบ่ทันแม่ไปไปมันค่าแต่เฮ็ดอย่างอื่นบัดนี้ยายเราสิซื้อสิบแปดตัวเดียว
ว่า
มันซื้อบ่ทันบัดนี้ มันออกอีหลีสิบแปด ค่ะ เอาละ
นี่มักสามหาแล้ว
มักสามหานะคะพระอาจารย์
สามหา
อืม
มักสามหา
ค่ะ สามหา พระอาจารย์เรามักส่วนตัวนี้คือสามหาเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แต่ว่าพระอาจารย์เราก็ให้มาค่ะสามหนึ่งสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด มักที่สุดเน้นให้คือสามหานะคะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็สิบ่พลาดแล้วติเนาะพระอาจารย์เพราะว่ามันสองสองมื้อแล้ว
บ่บ่บ่พลาดดอก
ค่ะ
บ่พลาดดอกแต่ว่ามีสามแน่นอนล่ะ
จ้ะ
สามสามนี่หลักสิบแน่นอนล่ะ
จ้ะ เออ
สามนี่แน่นอนล่ะ
ค่ะ สามหลักสิบแน่นอนเลยพระอาจารย์แล้วว่า อืม ก็สิมีส่ำนี้ตัวเนาะค่ะพระอาจารย์เนาะ
อ่ามีซับมีซ้ำเนี่ย
อ๋อ ค่ะค่ะได้ค่ะพระอาจารย์ จริงเพิ่นถามหาแต่เช้าๆพุ่นเด้ก็ก็หน่อยแล้วว่าพระอาจารย์อั่นพักผ่อนอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่ได้มื้อนี้บ่ได้ได้ไป นำพ่อครูเลยมาก่อนนี่
โอ้
มาก่อนเพิ่น
พระครูบ่ทันได้มาติคะ
บ่ทันได้มา บ่ทันได้มา
อ๋อ
มื้อนี้คิว <laughs> มื้อนี้คิวสิโดน
ค่ะ
คิวโดน
ไปแต่ออกแต่เช้าๆพุ่นติครับอาจารย์
สันเขาแล้วก็ไป
อ๋อ
คิวโดนทุกเที่ยทุกเที่ยไปทุกเที่ยหกโมงบ่ได้มา
หกโมงแลง
มีช่วงหกโมงแลงมันคิวส่วนหัวคิวเจ้าของเนาะเขาบ่รับให้เด้
โอ้ ค่ะ ตามคิวเนาะ
ตามคิวแล้วมีช่วงสองอาทิตย์มานี่ก็มามาประมาณเที่ยง
ค่ะ
บัดนี้เริ่มที่มามาค่ำแล้วบัด
อืม
คิวมันเป็นจั่งซั้น
ค่ะ คนไปทานี่ก็สิคนป่วยนี่ก็สิเมื่อยอยู่เดะเนาะไปทาก็สิได้
ก็บ่ได้พักผ่อน
อืมค่ะขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะพระอาจารย์
อ่า
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์สาธุค่ะพี่น้องคะสรุปมื้อนี้นะคะแนวทางของพระอาจารย์วัดป่าลาวพัฒนาค่ะมีสามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดมื้อนี้พระอาจารย์แล้วเน้นให้สามห้าวงกลมอยู่ที่สามห้าเด้อพี่น้องเด้อวงกลมที่สามห้านะคะพี่น้องคะแต่ว่าเพราะว่ามันผ่านมาสองอาทิตย์เอ้ยสองมือแล้วเนาะวันจันทร์กับวันพุธได้เพิ่มแต้มหลักสิบมองที่พระอาจารย์เราเน้นให้วงให้พอดีนะคะได้เพิ่มแต้มหลักสิบอย่างละแต้มวันจันทร์เนี่ยพระอาจารย์เล่าวงกลมอยู่ที่หกแปดผลปรากฏว่าออกเจ็ดแปดนะคะเพิ่มแต้มหลักสิบแต้มหนึ่งแล้วก็วันพุธที่ผ่านมานี่พระอาจารย์แล้ววงกลมให้ศูนย์แปดมันออกหนึ่งแปดได้เพิ่มแต้มหลักสิบคือกันเมื่อนี้พระอาจารย์เรามั่นใจสำหรับอ่าสามนะคะมาจังไดก็ต้องมาอยู่หลักสิบนะคะแต่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องอ่าสิกันไว้ก็ว่าเป็นอย่างได้พี่น้องเด้อกันไว้คู่หนึ่งมองที่พระอาจารย์เราวงกลมนี่แหละที่เราเน้นนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเราเน้นวันจันทร์กับวันพุธเราเน้นถือตัวพอดีเพียงแต่ว่าเด็ดเพิ่มแต้มนะคะเมื่อนี้พระอาจารย์เราเน้นสามหาสามหาเนี่ยพี่น้องซื้อสามหาน้ำซื้อกันไว้สี่หาน้ำก็ดีนะคะพี่น้องคะเพิ่มขึ้นมาแต้มหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอนะคะพระอาจารย์วัดป่าวันนี้ลาวพัฒนานะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะก็มีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังนะคะอย่าลืมนำไปพิจารณาพร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากพระอาจารย์วัดป่านะคะลาวพัฒนาวันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสำหรับการรับชมรับฟังค่ะแล้วก็ขอบบุญขอบคุณแนวทางมื้อนี้นะคะจากพระอาจารย์วัดป่าด้วยนะคะเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องมาทำสุขุสุขนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ